สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้เดินทางกลับแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ เดินทางกลับอีกเส้นทางหนึ่งบนภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบางหันเฮา ข้ามเรือข้ามอุโมงค์มาแล้ววันนี้ก็สิ เดินทางข้ามภูเขาบนภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิขับขึ้นภูเขาไปเรื่อยๆพี่น้อง ขับขึ้นภูเขาไปเรื่อยๆ ภูเขาสูงเลยเด้อพี่น้อง ภูเขาสูงสุดยอดเลยสิไป จนว่าโทรศัพท์ก็ปีนท้อง ขึ้นไปสูงๆฝนก็ตกแน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตามกันไปสามคัน คันแรกเป็นรถลูกสาวคันสองเป็นรถนิชาคันสามตุกข่อยขับเนาะพี่น้องเนาะ ขับขึ้นภูเขาไปเยี่ยมญาติเพิ่นญาติเพิ่นอยู่เทิงภูเขาก็มี อยู่เทิงภูเขาสูงสุดพุ่นล่ะพี่น้อง เหลียวลงมาก็เป็นตาย้านอยู่เด้เหลียวลงมาก็เป็นเหวเป็นหยังนะ จากเฮาขาไปเฮาขับไต่ล่างเนาะพี่น้องเนาะขากลับก็ขับอ้อมอีกทางหนึ่งขับเทิงบนภูเขาเนาะ ขับอันนี้ก็สิ7 ชั่วโมงฮอดบ้านเนาะพี่น้องทางประมาณ300 โล พุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่น่ะก็ย่าง บางคนพุ่น อันนี้อยู่กลางภูเขาเด้พี่น้องกลางหุบเขาเลย อันนี้อยู่กลางหุบเขาเลย แบบว่าขึ้นภูเขาสูงสุดแล้วก็จะมีหุบเขาอีก น้อยๆก็สิวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เจ้าก็เบิ่งหนทาง เทิงขึ้นเทิงลงอยู่ นี่อยู่เทิงภูเขาเด้พี่น้อง บนภูเขา หญ้าสวยเขาเจ้าสิเลี้ยงแกะ เลี้ยงแพะ อันรถตุข่อยสามคันไปนำกัน เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะอยู่เทิงภูเขา โทรศัพท์ก็สิหมุนอยู่คือหยังนี่พี่น้อง บ่ได้นั่งหน้านั่งข้างหลังถ่าย อัน ซูมเอาเนาะพี่น้องเนาะซูมอยากให้พี่น้องได้เห็นนำว่าไปจั่งใดมาจั่งใด ก็สิตีลังกาไปแน่น่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาพามาเยี่ยมญาติเขาอยู่เทิงภูเขา ไปนำเขาไปสั่นล่ะพี่น้อง ก็ไปเรื่อยๆกลับไปเรื่อยๆเบิ่งบ้าน ขนาดว่าอยู่เทิงภูเขาเด้คือมันว่าคือว่าหลาย ภูเขาหลายลูกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นลูกน้อยลูกใหญ่อันนี้อยู่เทิงภูเขาแต่ว่าอยู่คล้ายๆว่ากลางหุบเขาอีกหุบเขาใน ไอ้ มันสิเป็นหุบเขาลงน้อยๆนะพี่น้องเนาะ โอ้ยงามบ่พากบ่ถืกพี่น้องเบิ่งเอา อันสีขาวๆข้างหน้าเฮาก็คือเขาเจ้าเอาหญ้าไว้ให้งัวเนาะ เอาไว้ให้งัวให้แกะให้แพะเพราะว่า หน้าหิมะ เพิ่นก็บ่มีหญ้าให้กินเนาะพี่น้องเนาะ หน้านี้เขาเจ้าต้องปลูกหญ้าไว้ให้แกะให้แพะกินงัวบ้านเพิ่นนะพี่น้องก็สิเว้าฟัง ขนยาวขนปกตาปกหยังเลยเด้ สมกับเป็นงัวหิมะอีหลี พุ่นขี่นำก้นกันต้องน้อยต้องน้อยต้องน้อยพุ่นน่ะ ถนนสายนี้ยาวอีหลีพี่น้อง ถนนโค้ง ผู้ใดมีหูว่างล่ะไป น่าเที่ยว มันให้ขับ50นึงเด้50 60บ่ได้ขับไวมันทาง พุ่นน่ะ ไปนำแม่น้ำแม่หยังไปซั่นล่ะบัดนี้ แม่น้ำอยู่กลางหุบเขาเด้พี่น้อง บางเทื่อก็สิเปลี่ยนทางเลยบางเทื่อข้างหน้าเพิ่นบ่เฮ็ดเนาะ ก็สิเปลี่ยนมาเป็นทางข้างทางหยังกล้องเพิ่นก็สิตีลังกาแหน่ เอ้ยไปกับเด็กน้อยเอาพี่น้อง บางเทื่อก็ได้ถ่ายรูปงามแถว50 60แถวนี้ อันนี้อยู่เทิงภูเขาสูงสุดเลยเด้อพี่น้อง เราขับรถอยู่บนภูเขา เขาเจ้ากำลังขยายทาง อันนี้เขาขึ้นมากลางหุบเขาแล้วเนี่ย ก็ยังสิขับไปเรื่อยๆพี่น้อง ขับไปฟังเพลงไปเรื่อยๆเมื่อยก็เปลี่ยนกัน รถขึ้นรถลงเนาะ ผู้ออกไปผู้เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เฮ็ดถนนใหม่ อยู่กลางหุบเขาเทิงภูเขา ขานี่ก็ขาขับเทิงภูเขาแล้วพี่น้อง จอดสวนทางกัน นี่เห็นบ่ ทิวทัศน์ อันนี้ก็อยู่บนยอดเขาเด้พี่น้อง แม่น้ำ ถ่ายแม่น้ำให้เบิ่ง ที่ว่าทะเลกลางนั่นภูเขาแม่พี่น้อง ภูเขาสูงๆไหลลงมาก็สิมาลงนี่ก่อน ถ้าล้นหม้องนี้ก็จั่งลงใต้ล่างสุดพู้นเด้ เขาเจ้าขึ้นมาเฮ็ดทางโอ้ยยามหนาวคือสิเย็นเยือกเนาะ นี่ยายปอขับรถ เปลี่ยนกันกับผัวขับ เห็นบ่ ค่อยขับไปเรื่อยๆพี่น้อง บ้านเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดบ้าน เฮ็ดตามภูเขา บ้านเอียงตามภูเขาเขาเจ้าสิบ่ปรับพื้นที่คือบ้านไทย บ้านไทยเขาเจ้าปรับดินปรับพื้นที่ปรับนั่นปรับนี่ใส่ อยู่นี่เขาเจ้าบ่ได้ปรับใส่ดอก เขาเจ้าเฮ็ดเรือนเลย น้ำไหลลงไสก็ลงหั้นล่ะพี่น้อง แต่ก็เป็นตาอยู่ ปรับก็สิแม่นทางเด้อปรับ ขับนำกันสามคัน กว่าสิถึงบ้านพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเข้าจอดปั๊มน้ำมันจักหน่อย เด็กน้อยอยากกินไส้กรอกแล้วว่านี่ กลางปั๊มน้ำมันกลางภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยอยากกินไส้กรอก พา